บิสมิลลาฮิรเราะห์มานิรเราะฮีม อัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮิวะบะเราะกาตุฮ์เรียกได้นะครับว่ามนุษย์เป็นสิ่งมีชีวิตเดียวที่รู้จักการใช้เครื่องทุ่นแรง เครื่องทุ่นแรงชีวิตถ้าเป็นสัตว์หรือสิ่งมีชีวิตอื่นๆเนี่ยอย่างเช่น จะเป็น เสือสิงโตมันมีกำลังมากอย่างช้างเนี่ยลากซุงได้เป็นท่อนๆใหญ่ๆนะแต่ว่ามันไม่รู้จักใช้เครื่องทุ่นแรงมนุษย์ต่างหากที่รู้จักให้ช้างลากซุงใช้ม้าในการขี่เป็นพาหนะหรือว่าได้ผลิตรถยนต์ผลิตเครื่องบินผลิตอินเทอร์เน็ตอะไรต่างๆมากมายงั้นเครื่องทุ่นแรงเนี่ยมันคือ เครื่องมือของมนุษย์ในการที่เขาสามารถจะประหยัดเวลาได้ ดังนั้นผมอยากจะมาแชร์3เครื่องทุ่นแรงชีวิตเพื่อเราจะได้ผ่านวิกฤตโควิดไปได้มันไม่ได้หมายถึงว่าจะทำให้เราผ่านวิกฤตโควิดแต่ว่าผมจะแนะนำ3เครื่องทุ่นแรงนี้ในช่วงที่เราหยุดอยู่กับบ้านในเวลาที่ยาวนานเนี่ยถ้าเราได้เรียนรู้3เครื่องทุ่นแรงนี้มันจะช่วยทำให้ชีวิตของเราอินชาอัลลอฮ์ได้ก้าวกระโดดมากยิ่งขึ้นนะครับ เครื่องทุ่นแรงแรกก็คือภาษาภาษานี่มันเป็น สิ่งที่มนุษย์อัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาเนี่ยได้บอกอะอูซุบิลลาฮิมินัชชัยฏอนิรเราะญีมอัลเราะห์มานอัลลัมัลกุรอานคอละกัลอินซานอัลละมะฮุลบะยานมนุษย์เนี่ยอัลลอฮ์ได้สอนให้เขาได้บะยานให้เขาได้มีภาษาตัวภาษาเนี่ยเป็นเครื่องทุ่นแรงโดยเฉพาะการที่เราเรียนภาษาที่สองหรือจะเป็นภาษาอะไรก็ตามนะเราเรียนภาษานั้นๆแล้วเนี่ยเราไม่เพียงแค่เรียนตัวภาษาอย่างเดียวแต่เราเรียนขนบธรรมเนียมวัฒนธรรมประเพณีหรือว่าแนวคิดของภาษานั้นๆอย่างสมมติเราเรียนภาษาอังกฤษเนี่ยเราก็จะมีนอกจาก เรามีหลักคิด ใหม่ๆแล้วนะ ยังมีแหล่งข้อมูลมากมายในโลกนี้ที่เป็นภาษาอังกฤษที่เราสามารถจะเรียนรู้ได้ หรือเรียนภาษาอาหรับอันนี้ยิ่งยอดไปเข้าไปใหญ่เนื่องจากเราเรียนภาษาอัลกุรอานภาษาที่อัลลอฮ์ได้ประทานคอนเทนต์สำคัญที่สุดในการที่มนุษย์จะใช้ชีวิตอยู่บนโลกนี้นั่นคือกะลามุลลอฮ์ดังนั้นผมอยากจะชวนทุกคนนะครับมา เรียนภาษาถือว่าเป็นเครื่องทุ่นแรงชีวิตจะเป็นภาษาอะไรก็ได้ ในช่วงหยุดแบบนี้เนี่ยเราสามารถที่จะเทคนิคการเรียนภาษาเนี่ยผมเคยแชร์ ในคอร์สเรียนภาษาอัลกุรอานนะฮะก็คือการที่เราใช้ทักษะการฟังเหมือนกับเด็กเหมือนกับ ลูกของเราที่เขาเติบโตขึ้นมาทักษะยังไงครับไม่ใช่ทักษะการเขียนการอ่านก่อนนะทักษะอันดับแรกคือการฟังเพราะเด็กเล็กๆเนี่ยเขาไม่สามารถจะเขียนจะอ่านได้แม้แต่พูดก็พูดไม่ได้แต่ฟังให้มากอันนี้เป็นทักษะที่คนเรียนภาษาประสบความสำเร็จทุกคนเนี่ยเขาเข้าใจในเคล็ดลับนี้ เครื่องทุ่นแรงที่2ฮะอันแรกคือภาษาอันที่2คือ ออนไลน์ออนไลน์นี่เป็นเครื่องทุ่นแรงสำคัญในยุคปัจจุบันนี้เพราะมนุษย์เนี่ยเราใช้ออนไลน์กันโดยเฉพาะในยุคที่ เราไม่สามารถไปทำงานนอกบ้านหรือว่าเราอาจจะไม่ได้ออกไป ที่อื่นทำงานที่บ้าน work from home เนี่ยนะครับ ตัวออนไลน์สำคัญมากๆคนเริ่มมาขายของทางออนไลน์มีอะไรต่างๆมากมายนั้นตัวออนไลน์เรียนรู้ช่วงนี้เราสามารถจะเรียนรู้ได้และมันเป็นเครื่องทุ่นแรงในยุค 2020 สำคัญมากๆถ้าเราไม่เรียนรู้สุดท้ายแล้วมันก็ต้องเรียนรู้จนได้นะครับดังนั้นไหนๆเราหยุดอยู่ที่บ้านแล้วแล้วมีโอกาสที่ โควิด -19 มันกำลังเป็นไวรัสแพร่กระจายอยู่เนี่ยเราอยู่ที่บ้านของเราสามารถจะเรียนรู้ขายของออนไลน์ไปสิฮะหรือจะเทคนิคต่างๆก็ได้จริงๆผมก็เปิดคอร์สเหมือนกันเกี่ยวกับการขายของออนไลน์ขายได้ขายดีที่จะเริ่มเรียนในหลังรอมฎอนใครสนใจมาลงเรียนได้นะครับ เครื่องทุ่นแรงที่3สำคัญเช่นกันนั่นก็คือ หนังสือเป็นอีกหนึ่งเครื่องทุ่นแรงที่สำคัญนั่นมันคือการประหยัดเวลาหนังสือกว่าจะเขียนได้แต่ละเล่มเนี่ยผมเขียนหนังสือนะฮะมันไม่ใช่ว่าง่าย หรือว่าแปลหนังสือต่างๆมันมีคุณค่ามากๆดังนั้นเราแทนที่จะไปลองผิดลองถูก ใช้เวลานานเราเอาประหยัดความรู้เยอะมากๆตอนนี้เราไปหาแต่มันเป็นหนังสือมันอาจจะมีความลึกซึ้งอะไรมากกว่าข้อมูลที่อาจจะได้รับจากการฟังนะครับแต่การฟังนี่ก็ดีมันทำให้เรียนรู้แบบง่ายดังนั้นนี่คือ3เครื่องทุ่นแรงชีวิตที่จะช่วยทำให้เราพ้นวิกฤตหลังจากผ่านพ้นวิกฤตไปแล้วเนี่ยถ้าคุณได้ ใช้เครื่องทุ่นแรงทั้ง3อย่างนี้หรือเรียนรู้3เครื่องทุ่นแรงนี้อินชาอัลลอฮ์หลังจากผ่านวิกฤตไปแล้วเนี่ยเราจะ เปลี่ยนเป็นอีกคนหนึ่งถือเป็นโอกาสที่เราจะได้เรียนรู้สิ่งใหม่ๆครับฝากแชร์ต่อด้วยครับอัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮิวะบะเราะกาตุฮ์